เปิดดูเพื่อนเพื่อนคิดถึ
จำเพื่อนได้เปล่า
ง
คิดถึงเปลี่ยนเบอร์แล้วเหรอ
มาเที่ยว ระยองหน่อยนะเพื่อน
เป็นไงบ้างดองแดง
ไหน
ได้ข่าวอ้วนขึ้นเยอะแล้ว
มีแฟนหรือยัง
แล้วถ่ายรูปไม่ติดเยอะ
หน้าใหญ่มากน้องแดงอะ
อ้วนก็ดองแดงเมื่อไหร่จะ
ก็กระโดดได้จ้า
มีแฟนยังจ๊ะ
มีข่าวดี
อาหารมีจริงเว้ย
บอกเมื่อไหร่จะมีข่าวดีบอกงี้
เพื่อนๆรอกินเค้กอยู่
ข่าวดีแบบนี้แบบนี้
นี่
เพื่อนเรากินเค้ก
เค้กอยู่อยากไปงานแต่งงาน
อยากไปงานแต่งงานดองแดงยัง
แต่เรายังไม่แต่งนะเนี่ย
ทำไมนะอยากไปงานแต่งงานดองแดงอะ
แดงมันแอบแต่งไปแล้วหรือเปล่าไม่บอกพวกเราอ่ะ
แอบแต่งหรือเปล่า
ต้องบอกนะ
แอบแต่งไม่บอกเพื่อนนะ
เอาแต่ดันนี้เข้ามาอยู่
แดกดันแดกดัน
ยุ้ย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 พูด
แดกดันแดกดัน
อายุ
อะไรหน่อย
ยุ้ยพูดเลยหน่อย
คราวหน้าบอกคราวหน้าไปเที่ยวด้วยกัน
จ้ะ
เอาได้ไปพูดด้วยกัน
รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
คราวหน้าไปเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะ
คิดนานคิดนาน
เพื่อนงงให้ลูกฉันงง
ไม่ค่อยจะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไม่เกี่ยว
สามีใครคะสามีใคร
อ๋อมีคนถามว่าแดงมีแฟนแล้วหรือยังอะ
ดูสามีแต่ละคน
แดงแอบแต่งก็ไม่
อ๋อ
หน้ามันใคร
บอกเรา
อันนี้แฟนน้องนา
อ่า
อันนี้แฟนคุณพึ่งสุภาพร
ทำไมมันดำอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ผลผลิตของน้องนา
ย้อนแส